อันนี้ก็มีะพระอนุรุทธะที่เข้าสมาบัติดูการปริณิพานหรือว่าดูเฝ้าพระพุทธศาสดาว่าปริณิพานหรือ,อยังอาจารย์จะเข้าสมาบัติดูนเข้าสมาบัติดูพระพุทธเจ้าอะไรคราไม่ทราบเลยว่านี่คืออะไรอ๋อพระอนุรุทธะเข้าสมาบัติดูวา่าพระพุทธเจ้าปริณิพานหรือ,อยัง ตามวาลจกิตตามอาระของพุทธองค์ที่ได้ปรินิพานพอพุทธเจ้าปรินิพานก็มาประกาศว่าตอนนี้พุทธเจ้าปรินิพานแล้วก็เพื่อจะให้เจ้าบริษัทได้ทำใจแล้วก็เทวดาก็ได้มาดีดสังขีดนตรีฉะนั้นก็ เป็นการที่บูชาสการะจนถึงครบเจวัน,นครับเดี๋ยวเราจะไปออกไปที่ตรงปรินิพานแล้วก็ที่ถวายที่นั่นพระสริระของพุทธองค์นะครับ